บอกตามตรงว่ายอมใจคนที่คุมอาหารเก่งๆมากเลยนะทุกคนนี้ก็คือพยายามเป็นครั้งที่ร้อยแต่ก็ยังไม่ล้มเลิกความพยายามค่ะ
ทาง
วันนี้จะกินสลัด Thousand Island กันค่ะทุกคน จะคุมอาหารทีนึงมันก็ต้องหักห้ามใจเยอะเหมือนกันนะ
จะ
กินอะไรก็ต้องเลือกต้องดูก่อนหน้านี้วิวลองกินแบบ
ก่อน
ไอ เอฟ ค่ะ แต่คือแบบเวลาชีวิตมันไม่ได้จริงๆกินข้าวนี่ไม่เคยจะเป็นเวลาเลยเลยคิดว่าจะลองเปลี่ยนมากินอะไรที่มันเน้นโปรตีนแล้วก็ไฟเบอร์ลองกินเป็นแบบ
กิน ก็ จะ
low carb ดูค่ะทุกคนมื้อนี้ก็มีแอบใส่ปูอัดไปนะ
แต่
เพิ่มไขมันดีเข้าไปด้วยการใส่อะโวคาโดเมนูพวกนี้วิวก็ดูมาจากใน
จริงๆ
TikTok นี่แหละทุกคนมันน่ากินดีนะคะ
เห็น
ก็เลยทำตามดูมาเขาใส่มะเขือเทศด้วยนะ
ที่
แต่วิวเป็นคนไม่กินมะเขือเทศค่ะเสร็จเมื่อกี้ก็มีแอบกินอะโวคาโดไปหน่อยนึง
ก่อนจะทำ
คือจะลองชิมว่ามันจะขมหรือเปล่ามื้อนี้ก็จะเป็น
ซึ่ง
day one สำหรับการเริ่มคุมอาหารนะคะตรงกินแค่สลัดมันอิ่มแป๊บเดียวทุกคนไปจัดโปรตีนมาเป็นตัวช่วยให้อยู่ท้องอีกตัวนึงเลือกตัวนี้คือเขาถูกดีค่ะ
เอา ก็เลย ที่
คือในซองเดียวของเขาเนี่ยทั้งโปรตีนมัลติวิตามิน
มี
แล้วก็มีไฟเบอร์ด้วยไม่เปลืองดีนะคะ
ก็
น้ำสลัดที่ใช้วันนี้ก็จะเป็นสลัดทางเลือกสุขภาพนะคะรสที่กินวันนี้คือ
น้ำ
Thousand Island อร่อยมากทุกคนอารมณ์เหมือนกินพิซซ่าเลยเรียบร้อยแล้วก็เตรียมตัวมากินกันนะคะ
ทำเสร็จ
เห็นจานแค่นั้นกว่าจะทำกว่าจะถ่ายคลิปก็เกือบหนึ่งชั่วโมงอยู่ค่ะทุกคน ขอตัวไปกินก่อนนะ พิกัดโปรตีนอยู่ที่ตะกร้าค่ะ